สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะจ๊ะ มากันที่ราศีเหลือราศีอะไรแล้วเนี่ยเหลืออีก3ราศีใช่ไหมจะเสร็จหรือเปล่าวันนี้ อาจารย์ทำงานช้ามาวันที่5แล้ว ราศีของอาจารย์ยังไม่เสร็จนะจ๊ะอ่ะ มากันที่ราเดี๋ยวอาจารย์ขอดูก่อนทำไปแล้วกี่ราศีเหลืออ่ะมากันที่ มิถุน นะจ๊ะมากันที่ราศีเมถุนเป็นการดูดวงแบบตะวันตกเป็นการดูดวงทั่วๆไปเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตของคุณทั้งนั้นมันคือ general reading ดวงทั่วๆไปมา เดี๋ยวก่อนนะขออาจารย์อันนี้ไพ่ก่อน โอเคมา เมถุนจ๋า มาดูซิว่า1ถึง16 1ถึง16มิถุนาความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading ดวงทั่วๆไปโอเคไหม มาดูสถานการณ์ความรักของคุณในเดือนนี้ก่อนว่ามันจะไปในทิศทางใดบ้างนะคะ Two of Cups ว้าวว้าวมีรักครั้งใหม่เหรอจ๊ะเสียใจกับอะไร เสียใจไปขอพรอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา มีคนเข้ามามีทั้งคนเก่าคนใหม่เลยเอาคนไหนดีอ่ะ มีคนไหนเอาคนไหนดี <laughs> เมถุน คนเก่าก็มาคนใหม่ก็มีเอาคนไหนดีจ๊ะต้องเลือกแล้วนะสองดาบคือการตัดสินใจคือต้องเลือกแล้วค่ะ คุณจะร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 ังไม่ได้จะเอาคนใหม่จะเอาคนเก่าก็ว่ากันไปอารมณ์อ่ะขอดูคนที่คุณรักก่อน คนที่คุณรัก ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้างคะชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้างคนที่คุณรักเนี่ย Page of Swords Strength คุณอาจจะคุยกับสิงห์นะคะสิงห์ The Hierophant พฤษภ Lover ว้าวรักที่เขาไม่เลือกเราหรือเราไม่เลือกเขา ใครทำอะไรรับหลังใครคุณแทงข้างหลังเขาหรือเขาแทงข้างหลังคุณหรือคุณมีรักในความสัมพันธ์หลายคนจ๊ะมิถุน <laughs> คนที่คุณรักเขาก็ไม่รักคุณคนที่เขารักคุณคุณก็ไม่รักเขาอารมณ์ประมาณแบบหรืออ่ะมันมีไพ่ของใบแรกเลยมันเป็นไพ่ของ Two of Cups Love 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 นี่ คือไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของคุณก็รักเขาเขาก็รักคุณ ต่างคนต่างเรารักกันเรารักกัน <laughs> เรารักกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ เรารักกันน่ะ อารมณ์ของประมาณคุณก็รักเขาคุณมี passion กับคนใหม่ๆเหรอเดี๋ยวนะมันแปลกอะทำไมมันมีสองดาบอะ มีคนมารักคุณและคุณมีความรักครั้งใหม่หรือเปล่าเสียใจอยู่กับอะไรThe Hierophant ไพ่มันแปลกย้อนแย้ง มันมีสองดาบขึ้นมาด้วย The Lover อ่ะโอเค <laughs> ไพ่ของคุณมันเป็นแบบไหนเมถุน คืออาจารย์มองว่าคุณมีความรักแต่คุณเสียใจกับความรักเหรอความรักที่มันไม่ success เหรอความรักที่มันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่มันเป็นอย่างที่คุณต้องการหรือเปล่าคุณรักเขา เขารักคุณแต่มันผิดศีลธรรมไหมมันเป็นความรักที่ไม่ถูกไม่ต้องผิดศีลธรรมไหมคะหรือมันเป็นความรักที่ตัดสินใจไม่ได้ คุณอาจจะไปรักคนไพ่เป็น vice versa ได้นะคุณอาจจะไปรักคนที่เขามีเจ้าของแล้วก็ได้ นะมันมองถึงการไปรักคนของคนมีเจ้าของอะอารมณ์ประมาณแบบ ว่าเราจะทำยังไงอะสองดาบการตัดสินใจจะเลือกเดินหรือจะทำยังไงกับความสัมพันธ์เรารักกัน เรารักกัน อยู่กันสามคน <laughs> เอ้ยไพ่อ่านยากนะเนี่ยวันนี้ทำไมไพ่คุณสลับซับซ้อนขนาดนี้ มันแปลกๆอ่ะไปทางไหนดีเนี่ยอาจารย์ แบบหนึ่งขออาจารย์ดูก่อนนะ เป็นความรักที่ไม่ถูกต้องเหรอคะเป็นความรักที่ มันเป็นความรักของเพื่อนไหมหรือมันเป็นความรักที่ เราต่างคนต่างรักกันมีใจให้แก่กันแต่มองถึงความถูกใจแต่ไม่ถูกต้องก็ได้นะ แล้วคุณก็ต้องตัดสินใจว่าคุณควรจะไปกับความรักครั้งใหม่หรือเปล่า หรือว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่คุณทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจแล้วกันนะคุณไปทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจให้กับใครบางคนและใครบางคนคนนั้นเขามีเจ้าของอยู่แล้วไปแอบรักคนมีเจ้าของแล้วหรือเปล่าคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าจะเอายังไงดีจะอยู่แบบนี้จะเลิกจะตัดสินใจจะอยู่ต่อจะพอแค่นี้หรือจะไปง้อขอคืนดีกับเขาหรือจะมาพูดคุยกับเขาหรือจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือเปล่า คุณอาจจะไม่ได้ไว้ใจเขาอะ มันเป็นความรู้สึกของคุณรู้ว่าเขาคุณไปส่องเขาแล้วรู้ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือคุณไปแอบรู้อะไรเรื่องราวของเขามาจากโลกโซเชียลก็ได้จากความรู้สึกของคุณก็ได้หรือจากความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวหรือจริงๆคุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวตั้งแต่แรกหรือเปล่ามิถุน ขอดู Two of Cups ของคุณหน่อย ไพ่ของคุณอ่านยากนะวันนี้บอกตรงๆเลยมันบอกไม่ถูกมีความรักแต่เสียใจอยากกลับไปแต่ลังเล <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นน่ะอีหนูเอ้ยเขาดู Two of Cups หน่อยจ้ะ เจ็ดดาบนั่นไงไปสืบไปส่องแล้วรู้อะไรมา การไปสืบไปส่องแล้วรู้อะไรมาหรือว่า คุณหรือใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้มันมีคนคนหนึ่งที่ไม่ซื่อ คิดไม่ซื่อคือ พูดไม่จริงพูดปดไม่จริงใจทำอะไรลับหลังอารมณ์ประมาณนั้น ในบางคนนะคะพยายามกลับมารักตัวคุณเองเพราะว่าคุณมองความสัมพันธ์ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ซื่อต่อกันความสัมพันธ์นี้ไม่มีความซื่อสัตย์และเขาแอบโกหกเราก็แอบทำอะไรลับหลังเราเนี่ย คุณรู้นะคุณกลับมารักตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเหมือนกันแต่คุณยังเก็บกอดเขาไว้อยู่ในมือแล้วก็ คุณรู้แต่อาจจะไม่พูดออกไปก็ได้คุณอาจจะไปรู้อะไรมาโดยการสืบการส่องหรือเพื่อนมาบอกหรือได้รับข่าวสารกับเขาแต่คุณก็ไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้หรอกคุณกลับมารักตัวเองคุณมองว่าการกลับมารักตัวเองอยู่ใน safe zone ของตัวเองเป็นสิ่งที่ดีนะจ๊ะแต่คุณยังมีความหึงหวงมีความกักในอารมณ์ความรู้สึกเก็บกดอารมณ์ไว้ข้างใน The Tower กำลังจะมองถึงการจบบางคนมันพังกันมาแล้วเพราะ3ดาบเพราะ3ถ้วย อ่ะคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีคน โปรไฟล์ดีคนที่เข้าหาเขาเยอะเหนื่อยทีเดียวคนที่เขามีหน้าที่การงานที่ดีอาจจะเป็นอายุสัก 45-50 ปีขึ้นไปพ่อไม้ก็ได้ไม่เป็นไม้ก็ได้เขามีความสุขในการที่เขามีคนหลายๆคนเขาดูพราวในตัวเองเขาเชื่อมั่นเขามั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกมาก <laughs> ว่าเขาไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไปรับรู้ว่าเขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์กับคุณอีกต่อไปแล้วก็ได้เมื่อก่อนมันเป็นความรักที่ดีร่วมกัน คุณรู้ได้แต่ว่า มันอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบบางคนเป็นเพื่อนในที่ทำงานเดียวกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันบางคนเคยเป็นกัลยาณมิตรกันมาก่อนบางคนมีความผูกพันกันมากคุณอยู่กับเขาแล้วมันมีความสุขมันเคยมีความสุขแต่ตอนนี้ความสุขนั้นมันเริ่มไม่มีเพราะเขาเริ่มตีตัวออกห่าง ไปมีคนอื่นแล้วหรือเปล่าคุณอาจจะคุยกับราศีเมษ ราศีเมษและธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกThe Hierophant ไพ่พระสังฆราชราศีพฤษภค่ะราศีสิงห์ราศีเมถุนน้ำมาหนักมากค่อนข้างจะเป็นน้ำนะคะที่คุณไปดิวด้วย ในใครบางคนเนี่ย เขาสร้างความผิดหวังให้กับคุณสร้างความช้ำใจผิดหวังคุณอาจจะไม่ได้เรียนรู้นิสัยใจคอที่แท้จริงในด้านมืดของเขาคนเรามีด้านมืดด้านสว่างด้าน dark คุณอาจจะมองเห็นแบบแค่โปรไฟล์เขาดูดีดูเขาแบบสุภาพอ่อนน้อมดูนิ่งๆดูไม่เจ้าชู้แต่คุณยังไม่เห็นในด้าน dark ของเขาค่ะ คุณคิดในเรื่องของเขาแบบ positive มาก อารมณ์ประมาณแบบ ทุกอย่างที่คุณได้ไปรับรู้มันผิดหวังมันเสียใจ ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้กับเราไม่คิดว่าเขาจะหักหลังเราไม่คิดว่าเขาจะโกหกเราไม่คิดว่าเขาจะเจ้าชู้ขนาดนี้ ดูเขามีความสุขด้วย <laughs> ในขณะที่คุณกำลังคิดว่าจะเอายังไงดีในบางคนนะในบางคนถ้ายังไม่เลิกกันระวังความสัมพันธ์ของคุณสั่นคลอนเต็มทนและคุณจะได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้และคุณจะพังแยกย้ายถล่มทลายกันไปเลย นะจ๊ะเขาอาจจะบอกเลิกคุณหรือคุณบอกเลิกเขาก็เป็นได้แต่จะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้คุณสองคนจบสิ้นกัน อารมณ์ประมาณนั้น นะจ๊ะ อ่ะไปคนที่คุณรักค่ะชีวิตเขาเป็นยังไง Page of Swords ค่ะ Page of Swords เด็กถือดาบ เด็กถือดาบถือดาบขึ้นมาแล้ว Strength The Magician The Lover คนนี้มีรักเยอะค่ะคนนี้มีรักเยอะ เป็นคนดูนิ่งๆเป็นคนที่ผ่านโลกมาเยอะเป็นคนที่ผ่านความระทม <laughs> อาจารย์จะไปไหนวะเนี่ย วันนี้เพลงเข้ามาในวันนี้เพลงเข้ามาในหัวแบบเยอะมากอ่ะ ผ่านความระทม เกือบจมน้ำตายแต่เขาฉลาดไม่จมตายแล้วค่ะ The Magician เป็นคนที่ keep look พูดจาดูดีพูดจาหวานล้อมให้คนอื่นเชื่อถือเขาผ่านโลกมาเยอะเพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างจะมีเล่ห์มีเหลี่ยม เหลี่ยมจัดเหลี่ยมจัดประมาณนั้น เขามีรักเยอะนะ The Lover กับ Ace of Cups เขามีรักครั้งใหม่แล้วหรือเปล่า คนคนนี้มีความลับเยอะเสน่ห์เขาแรงค่ะเสน่ห์เขาแรงเขาคงจะต้องตัดบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจไม่คุณทำเขาก็ทำไพ่เป็น vice versa ได้ในขณะที่อ่านเขาไปมีรักครั้งใหม่ไหมอาจารย์ขอดูซิ Ace of Cups กับ The Lover ของเขารักที่เขาไม่เลือกรักหลากหลายเยอะมาก เขามีรักครั้งใหม่เข้ามา The Star คุณอาจจะคุยกับเดลกับราศีกุม3ดาบ ความรักนี้มี3คนแน่นอน3คน ถ้าเขาต้องเลือกเดินไปจากความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์เขา จะเลือกเดินกับความสัมพันธ์ที่อยู่แล้วมันสบายใจมันเป็น positive สำหรับเขาถ้าอยู่ตรงไหนแล้วไม่มีความสุขไม่อยู่ค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้จะทิ้งเรา เขาก็ไม่ได้ใส่ใจเราอยู่ก็อยู่จะอยู่ก็ขอบใจจะไปก็ขอบคุณเขารู้สึกแบบนั้นเขาไม่อยากจะอยู่กับความทุกข์ความเจ็บ ตรงนี้ เขามีความรักครั้งใหม่เข้ามาการเริ่มต้นใหม่ๆกับสิ่งใหม่ๆหรือขอ คนคนนี้อีโก้จัดเต็มมากอีโก้สูงอีโก้สูงใช้สมองมากกว่าใช้ใจ คือบางทีเขาก็คิดว่าโอเคไม่อยู่ก็ไม่อยู่ไม่เป็นไรแต่จริงๆในใจเขาก็เจ็บเหมือนกันนะที่สูญเสียความรักในบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ดูเป็นความรักที่หวือหวามากแต่มันเป็นความผูกพันที่มีกันมาแล้วคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของเซ็กอัพพิลแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าแผนการนิดนึง นะจ๊ะถ้าอะไรที่มัน toxic กับชีวิตเขาเขาก็ตัดได้นะเขาตัดโดยที่เขาไม่ลังเลตัดได้โดยแบบใจร้ายมากอะเลือดเย็นอะ เป็นผู้ชายเลือดเย็นผู้หญิงเลือดเย็นอะแข็งอะใจแข็งมากอะ อารมณ์ประมาณนั้น นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูกันสิว่า4 1 ถึง 16 มิถุนายนนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดมันจะเป็นเช่นไร1 ถึง 16เนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร King of Swords King ถือดาบค่ะอีโก้มาเต็มความคิดอีโก้ตรรกะเยอะเหตุผลมาเหนือเขาคนคนนี้ที่คุณไปดีลหรือตัวคุณเองจะมีเหตุผล อยู่เหนืออารมณ์ค่ะ Four of Pentacles นั่งนิ่งๆเฉยๆมารับไม่รู้ไม่ร้อนเซ็งเป็ดไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ตัวเองก็มีของดีอยู่แล้วแต่ไม่พอใจตะเกียกตะกายไปหาสิ่งอื่นที่มาเติมเต็มคนคนนี้เติมไม่เต็มค่ะ Two of Cups ก็อาจจะมีรักครั้งใหม่ไปแล้วหรือเปล่าหรือคุณมีรักครั้งใหม่ไปแล้วคะมันเป็น Two of Cups แต่มันทำไมเซ็งเป็ดกันขนาดนี้ล่ะรักที่ใช้เหตุผลไม่ได้ใช้ใจใช้ความใช้ตรรกะใช้เหตุผลล้วนๆไม่ได้ใช้อารมณ์ร่วม Ace of Wands Page of Pentacle ใจยังมีอยู่ บางคนนะคะกำลังจะไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆกับสิ่งเย้ายวนกับสิ่งร่อตาร่อใจ passion ใหม่ๆความต้องการความปรารถนาไม่คุ้นกับเขาแต่อาจารย์มองถึงว่า มันมีความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้มีความผูกพันอยู่ตรงนี้มันอาจจะเป็นความผูกพันกันก็ได้นะคะ ยังมีความผูกพันและยังมีความมั่นคงอยู่น้อยนิดไพ่ของเพจเป็นไพ่ใบเล็กๆเพราะฉะนั้นความผูกพันน้อยมากเหลือเล็กน้อย เป็นเพจถือเหรียญเป็นลักษณะของการขอโอกาสการหยิบยื่นโอกาสแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร การเริ่มต้นใหม่ๆในบางคนจะเกิดการเริ่มต้นใหม่ไม่คุ้นกับเขา กำลังเกิดการเริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งใหม่รักที่เขารู้สึก in love ชื่นชอบไปด้วยกันได้ดีมากๆ Knight of King of Swords เขาใช้สมองมากกว่าใช้ใจค่ะ ในบางคนนะคะโอเคไหมอ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขามองคุณเป็นคนยังไง Queen of Pentacles Queen ถือเหรียญ Queen ถือเหรียญ เขาดูคุณเป็นคนนิ่งๆ The Sun เขามองคุณเป็นความสุข เขาอยากกลับมาอีกครั้งก็ได้ เขาดูคุณเป็นความมั่นคงได้ Seven of Swords เขาไม่ไว้เนื้อเชื่อใจคุณไหม ใครไม่ซื่อกับใครเนี่ย ใครทำอะไรลับหลังกันแน่ มันมีคนไม่ซื่ออยู่ตรงนี้ มันมีคนที่พูดปด พูดไม่จริง พูดไม่หมด ปิดบังซ่อนเร้นในการกระทำของตัวเองไว้ Six of Cups ถ้ามองถึงคนรักเก่าๆ ถ้าจะถามว่าคนรักเก่าจะกลับมาไหม หรือเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงมาก Six of Cups การกลับมาของคนรักเก่าๆ เขาอาจจะอยากกลับมาหาคุณ หรือคุณเองอยากจะกลับมาหาเขา King of Swords ยังขึ้นมาอีก King กับ Queen อีกคนหนึ่งรัก อีกคนหนึ่งใช้เหตุผล อีกคนหนึ่งสร้างความสุข แต่อีกคนหนึ่งไม่ได้สุขตาม เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาคิดถึง คุณอาจจะเป็นรักที่มีความรักกันมาเนิ่นนาน Six of Cups เป็นความรักของเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย หรือเป็นคนเก่าแก่ที่คบกันมาหลาย2 ปีขึ้นไปอ่ะ ปี 2 ปีขึ้นไปอ่ะ หรือบางคนอาจจะเป็นเด็กๆเป็น10 ปีขึ้นไปเลยก็ได้ King of Swords มันเป็นความสุข เป็นการเติมเต็มกันได้ในบางสิ่งบางอย่างค่ะ The Fool แต่การเติมเต็มนั้นต้องให้อิสระซึ่งกันและกัน อิสระที่จะรัก อิสระที่จะกระทำ และกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แต่มันมีคนไม่ซื่ออยู่ตรงนี้สิ เขาคิดถึงนะ เขาอยากเริ่มต้นกับคุณอีกครั้ง แต่การเริ่มต้นนั้นต้องเริ่มต้นด้วยเหตุและผลนะ ไม่ใช่เริ่มต้นด้วยอารมณ์ อ่ะ คุณล่ะ คิดยังไงกับเขาคะ คุณมิถุน คิดยังไงกับเขา Justice คุณบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย เหมือนคุณเป็นผู้ให้แต่ไม่ได้เป็นผู้รับที่ผ่านมามันไม่เท่าเทียม ที่ผ่านมามันไม่โอเค Seven of Pentacles มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า เป็นความสัมพันธ์ที่ซ้ำๆเดิมๆ เกิดการไม่ใส่ใจเหมือนเดิม เกิดการไม่ได้สนใจใส่ใจ อยู่ในอารมณ์ความรู้สึกที่มันน่าเบื่อ อยู่ในอารมณ์ความรู้สึกที่มันจะทำไปทำไมกับความสัมพันธ์นี้ บางคนทะเลาะกันแล้วจบกันแบบไปแบบใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กันในการกระทำด้วย Ace of Cups ความรักครั้งใหม่ คุณคิดยังไงกับเขา เขาเป็นครอบครัวกับคุณมาก่อนไหม เขาเคยเป็นครอบครัวหรือคุณมีครอบครัวแล้ว หรือคุณอยากเป็นครอบครัวกับเขาคะ คุณยังรักเขา คุณมองถึงความมั่นคง มองถึงความผูกพัน แต่คุณกับเขา มันเข้ากันได้ยากแล้วนะ ความรู้คิดของเขากับความคิดของคุณ มันไม่ได้ไปทางเดียวกันอีกแล้ว ความคิดมันสวนทาง การกระทำมันสวนทาง อย่างบางคนบอกรักเรา แต่ไม่เคยทำอะไรเพื่อเราเลย บางคนบอกว่าอยากให้เราคือเขาใช้คำพูดเพื่อเหนี่ยวรั้งอะบอกว่ารัก บอกว่าต้องการ แต่ไม่เคยทำอะไร ซึ่งมันแสดงออกให้เรารู้ว่ารักเราเหรอ ใช่เหรอ อะไรแบบเนี้ย อารมณ์นั้น คุณอาจจะดีลกับคนราศีตุล เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม The High Priestess คือเขายังไม่รู้ตัวเขาเองเลยว่าเขาต้องการอะไร The High Priestess เป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวอยากรักเดี๋ยวอยากเลิก และเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลัก Page of Cup ยังรักอยู่สิ ยังมีความรักแต่ไม่แน่ใจในตัวเองว่ารักจริงไหม ฉันต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ กันแน่ The World จบ สิ้น การจบจากบางสิ่งบางอย่าง การเริ่มต้นใหม่หรือการกลับไปกลับมาในความสัมพันธ์หลายครั้งหลายหน จะเลิกก็จะไปต่อก็ไม่ work จะเลิกก็ไม่ได้ ยังวนเวียนกันอยู่แบบนี้ วนเวียนกับปัญหาเดิมๆ คนเดิมๆ อารมณ์เดิมๆ The Wheel of Fortune ว้าว <sighs> ขออีกหนึ่งใบ เขาจะ take action ไหม Five of Cup ถามว่าเขาอยากจะ take ไหม เขาอยากจะ take นะ แต่ในบางครั้งอยากจะกำลังพิมพ์ข้อความจะส่งไปละ ไม่ส่งดีกว่า ไม่ทำละ ถ้ากลับมาเอง ถ้ากลับมา ถ้าจักรวาลยังคงส่งกลับมาก็ให้กลับมา แต่ถ้าไม่กลับมาก็จะไปก็ไป แต่ในบางอารมณ์ก็เฮ้ย คิดถึงเขาไปง้อเขาเถอะ อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนไบโพล่าคนเนี้ย แล้วเขาเบื่อกับการที่ต้องทะเลาะกัน กับความสัมพันธ์ที่อาจจะคิดไม่ตรงกัน กลับไปคุยกันก็ทะเลาะกันทุกครั้ง มันเบื่อตรงนี้ The Lover เขาบอกว่าเขายังรัก เขาจะทำอะไรไหมล่ะ Knight of Wands แต่ Hangman ไม่ทำค่ะ รักต้องการอยากได้แต่ไม่แน่ใจว่าการ take action ไปหรือการทำอะไรไปนั้นน่ะ มันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นไหม เขาไม่อยากทำอะไรเพื่อให้มีปัญหาเรื่องของการทะเลาะ เขาไม่อยากทำอะไรเพื่อให้เขาตัวเขาเอง ประมาณนั้น ความในใจของเขาที่เขาอยากบอก ความรู้สึกเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาความในใจของเขาที่ต้องการอะไรกับความรักครั้งนี้ค่ะ Three of Pentacles ค่ะ เขาอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์นะ เขาอยากพูด วางแผนอะไรไว้ไม่รู้กำลังคิดวางแผนอยู่ในใจ แต่ยังไม่ลงมือทำหรือเปล่า อยากทักมา ความคิดของเขาคืออยากทักมา อยากทักมา อยากเป็นเพื่อนก็ได้ ถ้าเป็นแฟนไม่ได้จะเป็นกัลยาณมิตรไม่ได้ เขารู้ว่าคุณไม่ยินยอมอยู่ในสามถ้วย เขาอยากทักมาแต่เขาไม่ทำสองดาบคือการอยู่นิ่งๆเฉยๆปิดหูปิดตาไม่รับไม่รู้ไม่ร้อน รู้ว่าคุณเป็นยังไง รู้ว่าคุณต้องการอะไร รู้เรื่องราวทุกอย่างว่าการกลับมาแล้วจะเป็นอะไร มันจะเป็น third party หรือความสัมพันธ์ที่เขาอยากให้คุณกลับมา แต่เขาก็มองว่าคุณคงไม่ยอมกลับแล้วไหม เพราะเขาก็รู้ว่าเขาทำอะไรกับคุณไว้ เขารู้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ สองดาบคือการนิ่งๆ ไม่ทำอะไร King of Pentacle King ถือเหรียญ คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาเงียบๆ นิ่งๆ ดูไม่พูด เย็นชา ฉลาด พูดแล้วเข้าเนื้อเข้าตัว อะไรอย่างเงี้ย Ace of Swords อยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์แต่ไม่กล้า ไม่กล้า บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันไปแล้วบล็อกใจ บล็อกใจ Seven of Cups นั่นไง บางทีความรักของเรามันอาจจะเป็นเพียงความเพ้อฝันก็ได้ Six of Cups เขาอาจจะยังเพ้อฝันว่าถ้าคุณกลับมาก็คงจะดี ถ้าคุณอยู่ตรงนี้ก็คงจะดี The Moon เขารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เขาไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ดีจริงๆ แต่เพียงแต่เพ้อฝันว่ามันจะดี Strength ความอดทน การปรับตัว การ balance การปรับสมดุล ความอดทน Nine of Cups ใจจริงๆ ยังรัก ใจจริงๆ ยังเสียดายความสัมพันธ์นี้มาก แต่ใจจริงๆ รักตัวเองมากกว่า <laughs> คือเขารักคุณ แต่เขากลัวความสูญเสียความเป็นตัวตนของเขา คือเขาอยากทำอะไรเขารักตัวเองอะ่ะ คือเขาอยากทำอะไรก็ได้โดยที่แบบ มันไม่ต้องมีใครมาควบคุมไหม มันไม่ต้องมีใครมาคอยแบบสั่งการไหมมาจุกจิกมาจู้จี้ไหมทำนู่นสิทำนี่สิทำนั่นสิ เรียกร้องนู่นเรียกร้อง เขาไม่ชอบแบบนั้น เขาอยากมีแต่เขาไม่สูญเสียความเป็นเขา เขาอยากทำอะไรเขาก็จะทำอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ Nine of Cups ใช่ เขารักตัวเอง คือเขาจะทำอะไรเพื่อตัวเขาเอง รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิง รักหญิงชายรักชายก็ได้ คือเขาบอกว่าบางครั้งการอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ต้องปรับตัวเข้าหาหรือต้องทำตามอีกฝ่ายต้องการ โดยที่เขาไม่ได้อยากทำนั้น มันเบื่อนะอารมณ์ประมาณนั้นค่ะ และเขามีความลับ และเขามีคนเข้าหาเยอะ และเขามีคนคุยเยอะด้วย ขอไพ่แนะนำค่ะ อาจารย์ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง อาจารย์เปิดจองตะกรุดช้างผสมโขงนะคะ สุดยอดแห่งตะกรุดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย ตะกรุดมีสามกลิ่น รุ่นเดียวหรือรุ่นเดียวนะคะ รุ่นทองหมดแล้ว ตะกรุดนี้เป็นตะกรุดพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้ว จากพระอาจารย์นก แห่งวัดเขาบางเหยที่จังหวัดชัยภูมิ พุทธาภิเษกยิ่งใหญ่มากโอ้สุดยอดเลยจะบอกให้คนที่ได้รับตะกรุดเริ่มจะมีประสบการณ์ในเรื่องของโชคลาภเรื่องของคนรักเก่าๆกลับคืนมาเรื่องของค้าขายลองดูนะคะสายมูอย่าพลาดนะ ตะกรุดพร้อมส่งแล้วนะคะเพราะว่าพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้ว ตะกรุดเนี้ยลงยันนะร่ำไรยันนะคิดถึงยันเกี่ยวชู้ยันนะคำนึงหาในผงในตะกรุดตรงกลางมีผงว่านร้อยกว่าชนิดผงว่านแต่ละอย่างเป็นว่านโบราณเช่นว่านกาหลงว่านช้างผสมโขงอย่างเงี้ยตะกรุดเรียกว่าตะกรุดช้างผสมโขงค่ะ ตะกรุดสุดยอดนะเมตตาบอกแล้วสายเมตตาไม่ควรพลาดนะคะว่านที่มีเนี่ยเป็นร้อยกว่าชนิดเอ่ยชื่อไม่ไหวเว้ย เอ่ยชื่อไม่ไหวเลยเช่นว่านเทพรันจวนเทพรันจวนเนี่ยให้ทางเมตตามหานิยม เป็นใครเห็นใครก็รักใคร่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูให้ความปราณี ว่านฤาษีมีเสน่ห์นิยมนิยมเยี่ยมเจ้านายรักดีนักแลเขาบอกอย่างนี้ ว่าน อะไรอีกว่านพญา ว่านพญากาเผือกเป็นว่านที่เรียกเรื่องของโชคลาภ การงานเด่นการเงินเด่นจะเดินด้วยโภคทรัพย์ ในว่านมหาเสน่ห์ว่านถุงเงินถุงทองเรียกว่าด้านโภคทรัพย์ประดุจถุงเงินถุงทองแล้วก็ใครมีไว้จะดีที่สุดจะบอกเลยว่านทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วเป็นสายขาวค่ะเป็นสายขาวนะ พุทธาภิเษกโดยพระนะคะพระอาจารย์นกซึ่งเป็นพระสายป่าที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่จังหวัดชัยภูมินะคะโอเคไหมถ้าสนใจแอดไลน์ใต้คลิปนะคะมีไลน์เข้ากลุ่มไลน์เพื่อจองนะคะไม่ใช่เพื่อเช่าตอนนี้จองเรียบร้อยแล้วตอนนี้ของพร้อมส่งเรียบร้อยถ้าสนใจก็แอดไลน์มาค่ะ นะคะอาจารย์แขวนไว้เห็นไหม นี่ อาจารย์แขวนไว้วัตถุมงคลนะคะเป็นเหมือนพระเลยเพราะฉะนั้นแขวนคอก็ได้ทำเป็นสร้อยข้อมือได้ทำเป็นผู้หญิงก็ใส่เป็นสายเสื้อในไว้ข้างในนี้ก็ได้เวลาพกติดตัวเนี่ยใครเห็นใครก็จะเมตตาสายมูมาเต็มเต็มมาบอกเลยว่าสายมูล้วนๆนะคะในเรื่องของคนรักในเรื่องของคนที่เข้ามาไม่จริงใจอะไรที่ดีเป็นวัตถุมงคลเหมือนพระโอเคไหมอ่ะขอถ้าสนใจใต้คลิปมีไลน์แอดไปนะคะโอเคไหมอ่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบอาจารย์อยากให้เอาไพ่แนะนำชุดนี้ ไพ่ธรรมศิลป์เอามา ขอไพ่ธรรมศิลป์ขอไพ่พิเศษนิดนึง ไพ่ธรรมศิลป์แนะนำเป็นไพ่ไทยนะคะ ขอไพ่แนะนำ5ใบสิ ไม่ต้อง5ใบหรอกไพ่ธรรมศิลป์ออกมาแบบโดดเด่นมากอาจารย์ไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่ว่าอยากใช้ ในชุดนี้ ไพ่แนะนำบอกว่าอะไร รถไฟฟ้า <laughs> สื่อสารการสื่อสารค่ะ การสื่อสาร แอบคุยนั่น แอบคุย ยืนพอกหางหมูปัญหาที่มีค่ะอาจารย์จะบอกว่าปัญหาที่มีคนที่ไปแอบคุยกับคนอื่นอย่าคิดว่าใครเขาไม่รู้ถ้าเป็นตัวคุณเองนะคุณแอบคุยกับคนอื่นคนนั้นก็อาจจะรู้ก็ได้เขาแอบรับรู้เรื่องของคุณมาแล้วจากเพื่อนฝูงจากคนที่มาส่งข่าวถ้าคิดว่าทำอะไรแอบไว้ระวังด้วยนะจ๊ะการแอบคุยแอบชอบแอบกับคนอื่นมันเขาเรียกว่ากรรมติดจรวดนะรถไฟฟ้าสื่อสารการสื่อสารหรือคำพูดสำคัญนะคะให้ดูถึงการสื่อสารบางทีเราสื่อสารอะไรไปคนฟังและเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นโทษกับคุณได้เหมือนกันปัญหาที่มีให้แก้ไขในต้นตอของปัญหาอย่าให้ปัญหามันคาราคาซังเป็นความไม่เข้าอกเข้าใจความไม่เข้าอกเข้าใจในความคิดนั้นมันถาโถมมันจะทำให้ความรู้สึกว่าแบบมันเยอะขึ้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 นจนคุณ พังกับมันก็ได้บางคนเจออะไรที่มาเยอะขนาดนี้ ปะแก้รูปหน้ากรองใจลองตองดูดีๆค่ะลองกรองใจคุณดีๆว่าในความรักความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ไหมปะแก้ เสียดายเสียดายไพ่ของการเสียดายเสียดายบางสิ่งบางอย่างบางสิ่งบางอย่างถ้าเราทำอะไรไปมันไม่อาจย้อนคืนได้ นะคะเพราะฉะนั้นอดีต ไปย้อนคืนไม่ได้ แต่ว่าปัจจุบันทำให้ดีที่สุดได้อนาคตจะได้ไม่เป็นเหมือนในอดีตบางสิ่งบางอย่างก่อนที่จะทำต้องไตร่ตรองต้องทบทวนว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วมันจะมีผลอะไรกระทบต่อไปเราในวันข้างหน้าการที่ทำอะไรก็แล้วแต่คนเราทุกๆคนมีพฤติกรรมที่การทำ เราจะต้องรู้ถึงผลของการกระทำนั้นๆคุณจะได้รับผลการกระทำนั้นๆแน่นอนอย่าคิดว่าความลับมีในโลกความลับไม่มีในโลกค่ะ โอเคไหมมิถุนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ